คือข้าวเหนียวเขาวง ซึ่งข้าวเหนียวเขาวงนะคะ เป็นข้าวกอเดียวข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะคะ และข้าวก่อขอหกซึ่งข้าวก่อขอหกนะคะ ข้าวเหนียวเขาวงเฮาจะมีความไวต่อแสง และกับภูมิประเทศของอำเภอเขาวงเฮานะคะ เป็นภูมิประเทศแบบเย็นและก็ แห้งน้ำน้อยนะคะ เมื่อปลูกข้าวเหนียวเขาวงแล้วข้าวเหนียวเขาวงจะมีความนุ่มและก็หอมมากนะคะ เวลาที่นึ่งแล้วนะคะก็จะ มีแชร์ติดมือค่ะ และก็ยังได้รับประกาศนะคะ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือ ค่ะเมื่อนำข้าวเหนียวเขาวงนะคะ ไปปลูกในถิ่นอื่นข้าวเหนียวจากเขาวงนะคะ จะมีความนุ่มและหอมลดลงค่ะ แต่ มีเหมือนกับข้าวเหนียวที่ปลูกในอำเภอเขาวงเฮา